เฮ้ยแม่งขนลุกเว้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
Apa tadi? Apa tu?
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการสยองขวัญวันศุกร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ True Horror Story ไม่ได้ทำนานนี้ครับคลิปก่อนๆนู่นอาจจะมีแบบว่ามัวแต่เน้นฮานะครับเน้นขำมาเจ้านี้นะครับเน้นน่ากลัวกับเน้นดุ้งจะเป็นยังไงนะครับไปเอ่อผมพยายามใช้ Google แปลนะครับ Alter Me อื่นๆฉัน ถ้าจะให้ผมแปลตรงๆน่าจะฉันอีกคนนะ
Kakak?
อ่า
Hah?
Tak solat?
Dia.
อ่าโอเคเอาซับซับตรงอยู่ซับตรงอยู่
Solat sekarang. Oi.
Nanti.
อ๋อไล่ไล่ไปสวดมนต์อ่ะอันนี้เขาเขาน่าจะเคร่งมากนะครับถ้าเรื่องสวดมนต์จริงหรือเปล่าใครใครนับถือศาสนานี้นะ
Nantilah. Eh.
Lupa.
น่าจะนะครับ
Kau irritating pun kau tadi. Since when eh kau jadi mak eh?
อื ม
Jadi gila sak. Eh, solat.
อืมฮึมีการเอามีบอกว่าไปสวดมนต์ สิมีเยาะเย้ยแบบนี้
Aku nak angkat wuduk ni.
Wuduk jangan main.
Ya, ya, ya.
สวดมนต์ละหมาดใช่ไหมน่าจะเสียงอะไรวะ
Ting bro.
แบบนี้บาปหรือเปล่าอ่ะแบบเขาไล่ไปสวดมนต์แล้วก็แบบรำคาญเขาอะไรแบบนี้
Baru apa ni? Wah, wangi.
อย่าอย่าบอกว่าสปอนนะไม่น่าจะใช่มีน้อยคลิปนะครับที่ True Horror Story จะออกมาแบบเต็มจอแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะออกมาแบบแบบแนวตั้งนะครับทำไมบ้านเขามันมืดมืดน่ากลัวแปลกๆอ่ะหรือว่าหรือว่ามันเป็น setting ที่เขาเซตแบบนี้
Solat jangan main.
โอ้โห
Ah, okey, okey, okey. Macam mana dia tahu?
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงเลยวะเอ่อทุกทีที่ผมอัดคลิปผีนะครับมันจะได้ยินเสียงแปลกๆอ่ะน่าจะน่าจะเสียงลูกผมแหละไม่ไม่น่าจะเสียงอะไรอืมอันนี้อันนี้
Sudah jangan main-main, sudah jangan main-main.
อันนี้ผ้าคลุม อย่าหลอกระหว่างสวดมนต์
Macamlah dia baik sangat.
เออผมเคยดูคลิปคลิปหนึ่งนะไม่รู้ว่าของ True Horror Story หรือเปล่าเขาไปละหมาดแล้วเขาเจออ่ะทำไมโอเค
Allahu Akbar.
ทำน้ำเสียงหงุดหงิดด้วยซับไทยตรงเว้ย เนี่ยทำทำไมสวดมนต์มันถึงน่ากลัว เช่นเดียวกับบ้านเรานะครับทำไมห้องพระถึงน่ากลัว ต้องต้องบิดมือด้วย หรือว่าต้องรอทำพร้อมกันอ๋อไม่ใช่
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
โอเคยังไม่มีอะไร แค่สวดมนต์มันน่าเบื่อขนาดนั้นเลยเหรอ
Huh, panas. Panas, panas, panas.
มาแนวนี้อีกแล้ว โอเคเธอไม่อยู่ อยู่ยังบอกว่าจะอู้
Oh, panas, panas, panas.
อ๋อจะอ๋อจะถอดอันนี้ออก ถ้าตามปกติเขาห้ามถอดหรือเปล่า
Alamak, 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 alamak.
เอาทำทำไงอ่ะ ไม่ใช่ สวมคืน
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
โอเค
Eh, eh.
เอ้า
Alamak.
โอ้ไม่แต่อะไรวะตะกี้ผมได้ยินว่าอะไรวะ คนขนลุกว่ะขนลุกเฉยเลย
Ah. Naya dari tadi ke kat sana?
นั่งอยู่ตรงนี้มานานแค่ไหนแล้ว
Naya? Naya marah kat situ eh? Naya?
เดี๋ยวดูอ๋อฉันอีกคนนึงไงเดี๋ยวเธอมีตะกี้เธอดูคลิปนี้อยู่ตอนต้นคลิป
Naya merajuklah. Naya?
เฮ้ยขนลุกว่ะ
Okay, Naya.
Doppelganger เหรอ
Kasih sorry ke? Naya? Naya? Nanti kita tengok muka.
เฮ้ยโอ้ my ไม่คิดว่าจะได้เจอหน้าแบบนี้เนี่ยโอ้ my god อ่าสวดมนต์หรือยังเดี๋ยว ฉันไม่อยากสวดมนต์เฮ้ยขนลุกอ่ะไม่รู้มองเห็นไหมแต่ขนลุกจริง
Apa tadi?
อะไรอ่ะ
Aduh.
คราวนี้มันจะเชื่อมกันยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่า Doppelganger ไปท้ายคลิปนะครับถ้าผมไม่ลืม เล่าแบบสั้นๆแล้วกัน เอาเสียงกิน
Apa tu?
เสียงกินเลยกินแบบจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บด้วย กินแบบไม่เกรงใจใครด้วย เหมือนเสียงขูดจานเอาช้อน ช้อนขูดจานกระเบื้อง แล้วค่ะ อย่า
Bunyi apa tu?
เสียงอะไรนะกูเพิ่งบอกไปแต่กี้นี่เองว่าเสียง อะไรอ่ะ เฮ้ยขนลุกแบบไม่รู้ว่ามันเชื่อมต่อกันยังไงนะครับมันคอนเน็กกันยังไงเพราะผมขออภัยด้วยผมไม่ได้นับถือศาสนานี้ผมเลยไม่รู้
Naya? Naya?
ตัวฉันอีกคน The Other Me
Naya tengah makan?
ไม่ใช่เนยานะตัวเธอนั่นแหละ
Naya?
กี่โมงมองไม่เห็นด้วยมืด
Naya makan apa malam ni? Naya?
เอามันจะมารอบสอง
Naya? Naya?
เฮ้ยหน้านี้เลยเอ้ยหัวเฮ้ยมีมีพวก เออโหอย่าหัวหัวหัวหนังไก่ขึ้น อุ้ยหนังไก่ขึ้นไม่ได้ขึ้นนานมาก โอ้โอ้ไม่
Phone, phone.
ขวานหาโทรศัพท์ซะแล้ว
Apa, apa?
อย่าอย่า
Apa tadi? Apa tadi?
เฮ้ยเข็ม แบบว่า สยองขวัญวันศุกร์แบบหนังไก่ขึ้นแบบ แบบนี้ไม่ได้เจอมามานานมาก โอเคเดี๋ยวผมไม่พูดละ เอาแล้วเสียง เฮ้ยอะไร
Pergi! Jangan kacau aku!
โอเคล่าท้าผีซะงั้น เฮ้ยแม่งขนลุกเว้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
Eh?
โอ้ย จะไม่อยากสวดมนต์จะไม่อยากสวดมนต์ จะไม่อยากสวดมนต์ไม่อยากสวดมนต์ โอเค เธอต้องสวดแล้วล่ะ รู้ไหมคราวนี้เธอห้ามอู้ด้วย โอเคโอเคโอเค อย่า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  แล้วยิ่งหันกล้องเร็วๆแบบนี้อย่านั่นไงกลัวแล้ว
Kau, kau, kau pergi dari sini. Ini rumah aku.
โอ้ทำหน้าแบบนี้ซะด้วย
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm.
ขนลุกแบบต่อเนื่องโอ เคโอเคบทสวดใช้ได้หรือเปล่า
Lahu ma fis samawati wa ma fil ard.
โอเคบทสวดใช้ได้นะครับ
Man zalladzi yashfa'u indahu illa bi'iznih.
Ya, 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 ya.
เอ้ย เวียนกูนึกว่าไปแล้วโอ้ยขนลุก ไปสวดมนต์ เฮ้มือเหนียวเลย
Astaghfirullahalazim.
โอเคขออภัยแล้ว
Ya Allah. Aduh, ya Allah.
ยังดุ้งอย่างต่อ เนื่อง
Tapi asal muka aku eh?
ทำไมเธอดูเหมือนฉันนั่นแหละ The Other Me นะครับ ลาว ไโอ้ my โอเคอันนี้ผมอ่านไม่ออกนะครับแต่ก็น่าจะจบแล้วน่าจะลากยาว อ่ะ ที่สัญญากันเอาไว้ เอาแบบสั้นๆไม่ยาวเนี่ยครับ Doppelganger ถ้าตามความเชื่อฝรั่งนะครับถ้าถ้าเป็นไปตามในคลิปนี้นะ ตัวจริงน่าจะเดี้ยงไปแล้วนะครับณตอนนี้น่าจะเดี้ยงเพราะว่าตามความเชื่อฝรั่งเขาจะเชื่อว่าจะมีคนอีกคนหนึ่งที่หน้าเหมือนเราเป๊ะๆเหมือนแบบทุกอย่างเหมือนเป๊ะนะครับแม้กระทั่ง นิสัยอ่ะมันจะมีอยู่หลายแบบ เหมือนโดยที่ไม่รู้ตัวคืออีกคนก็ไม่รู้ว่ามีคนเหมือนตัวเองเราก็ไม่รู้ว่ามีคนที่เหมือนเรา แล้วมาเจอกันอันนั้นอาจจะเป็นเรื่องดีแต่อีกอันนึงก็คือ มันหมายจะเอาชีวิตเรามันจะฆ่าเราแล้วมันจะมาแทนที่เรานั่นแหละ Doppelganger มีความเชื่อว่าถ้าเจอคนหน้าที่เหมือนกัน ไม่ใครคนหนึ่งอ่ะจะตาย ท่านผู้ชมได้ยินมายังไงนะครับคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากและก็ขอบคุณทาง True Horror Story ด้วยที่ทำ Doppelganger นะครับภาค ภาคอีกศาสนาหนึ่งซึ่งมันให้ข้อคิดหลายอย่างเหมือนกันเนี่ย ที่แน่ๆไปสวดมนต์เถอะจริงๆ <laughs> บายสวัสดีครับเย้ ก็จบไปแล้ว